ดูดวงชาวราศีมังกร ดวงแบบเทวดา อย่าไปยุ่งกับคนคนนี้ ร้ายแรง ระแวดระวังกับคนประเภทนี้ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นไม่กลัวใคร แต่ ต้องอยู่แบบเทวดา ท่านไม่กลัวใครจริงแต่ว่าท่านจะเอาเวลา ไปเสียเวลากับคนประเภทนี้ไม่ได้ นะผมมาเสียเงินเสียทองเสียความรู้สึกเสียทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องระแวดระวังกับคนประเภทนี้ อยู่แบบเทวดาไม่สนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะเอาพริกไปจิ้มเกลือมันไม่เหมาะสม สามถ้วยเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมีความสุขกับชีวิตไม่ใช่เอาเวลาไปหมกมุ่นเกี่ยวกับคนประเภทนั้นคนแบบนั้นหลบหลีกหนีไปให้ไกล มันมีแต่เสียเขาไม่ยินดียินร้ายกับท่านหรอกต่อให้ท่านยินดีนะครับพูดดีพูดอย่างเขาสนใจได้ที่ไหนเพราะนั้นการประดิษฐ์ประดอยการเริ่มต้นกับชีวิตของท่านสำคัญมากกว่า ท่านปกปิดซ่อนเร้นไม่ต้องไปบอกเขาว่าท่านจะรวยแบบไหนท่านจะเป่งแบบไหนท่านจะหังแบบไหน นะครับท่านไม่ต้องสนใจ นะครับปกปิดอย่าไปบอกเขากลัวเขาไม่ได้ดีกลัวเขาทุกข์กลัวเขาลำบาก อย่าคิดจะให้คนประเภทนี้ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบจัดหนักจัดเต็มมันอยู่ในโชคชะตาของท่าน การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เราผมอัศวินส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะนั้นอยู่ให้เป็นนะผมท่านอาจจะรู้สึกสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เทพเทวดาฟ้าดินคอยปกปักคุ้มครองรักษาปัญหาต่างๆที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งแสงเดอะ นะครับเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทรามาเพราะนั้นระแวดระวังเป็นพิเศษ โชคชะตาเหมือนการบังคับบีบคั้นนะครับทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่ตกต่ำเบี้ยดินแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เพื่อเงินทองบารมีวาสนาของท่าน อดทนอดกลั้นหน่อยไม่ได้หรือยังไง เพราะนั้นการที่ท่านเอาจริงเอาจังประหัตประหารหลบหลีกซ่อนเร้น ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งเดอะเบอร์ ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างทันทีทันใด ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เพราะนั้นจะทำอะไรคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบท่านจะได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เพราะฉะนั้นธุรกิจการงานการเงินของท่านจะได้ค้นพบได้ลูกค้าเก่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เมื่อแสงสว่างส่องแสงลงมาต้องจัดหนักจัดเต็มทำอย่างจริงจังอย่าให้นะครับผมเจ็บปวดรอบรวดร้าวอีกครั้งหนึ่ง นะครับติดหนี้ติดสินอย่าให้ซ้ำซ้อน รีบแก้ไขปรับปรุงปลดหนี้ปลดสินให้หมดและร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ค่าครูทางช่องได้ครับสนับสนุนทางช่องได้ นะครับรับฟังต่อกันยาวๆ
ราศีมังกรเป็นราศีที่มีความมุ่งมั่นอดทน และมีวินัยสูงในเดือนนี้ชาวราศีมังกร จะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งผลให้มีความรับผิดชอบ และความเป็นผู้นำสูงขึ้น แต่ก็อาจทำให้รู้สึกกดดันได้เช่นกัน ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายอาชีพที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ และความรับผิดชอบสูงเช่น การเงิน การบัญชีหรือการบริหารจัดการ คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมากขึ้น อย่างไรก็ตามความกดดันจากงานอาจมีสูงขึ้น เช่นกันคุณอาจต้องรับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเครียดได้แนะนำให้จัดการเวลาและจัดลำดับความสำคัญของงานอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงอย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่กันไปด้วย สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งาน โดยเฉพาะในตำแหน่งที่ต้องการความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบสูงคุณมีโอกาสที่จะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีชาวราศีมังกร จะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้น อาจมาจากการเลื่อนตำแหน่งการได้รับโบนัส หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษอย่างไรก็ตามดาวเสาร์ยังคงเตือนให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและมีวินัยในการออม การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังแม้จะมีโอกาสทำกำไรได้ดีแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่น การแนะนำให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน และอย่าลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ หรือมีความเสี่ยงสูงเกินไป สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนชำระหนี้คุณอาจพบวิธีการจัดการหนี้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากคนรอบข้าง ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมังกรที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายาม และความอดทนสูงคุณอาจเจอกับการบ้านโปรเจกต์หรือการสอบที่ท้าทายมากขึ้น แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบที่มีอยู่แล้ว คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ การวางแผนการเรียนและจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้ควรแบ่งเวลาให้เหมาะสมระหว่างการเรียนการพักผ่อน และกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนี้การทำงานร่วมกับเพื่อนในกลุ่ม หรือการขอคำแนะนำจากอาจารย์จะช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการค้นคว้าข้อมูล และเตรียมตัวสมัครคุณอาจพบโอกาสทางการศึกษาที่น่าสนใจหรือได้รับคำแนะนำ ที่มีประโยชน์จากผู้มีประสบการณ์ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมังกรที่ประกอบธุรกิจ หรือค้าขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดียอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนอย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้จะมาพร้อมกับความท้าทาย และความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน คุณอาจต้องปรับกลยุทธ์ทางการตลาดหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปการใส่ใจในรายละเอียด และการให้บริการที่มีคุณภาพจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความประทับใจ และรักษาฐานลูกค้า นอกจากนี้การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจและการร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ ในระยะยาวแต่ควรพิจารณาข้อตกลงต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรอาจมีโอกาสได้เดินทางทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงานหรือการศึกษาการเดินทางเหล่านี้อาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการพบปะผู้คนใหม่ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการได้รับประสบการณ์ที่มีค่า อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการวางแผนการเดินทาง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน อาจมีความล่าช้าหรืออุปสรรคเล็กน้อยๆเกิดขึ้นได้แนะนำให้เตรียมตัวให้พร้อมและมีแผนสำรองไว้เสมอ สำหรับผู้ที่วางแผนท่องเที่ยวพักผ่อน ช่วงปลายเดือน จะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด คุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดี และมีความสุขกับการเดินทางแต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่อาจเกินงบประมาณได้ สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมังกร คุณจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีรายได้เพิ่มขึ้นและอาจได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ อย่างไรก็ตามความรับผิดชอบ และความกดดันที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าได้ คำแนะนำสำคัญคือให้ใช้จุดแข็งของคุณในเรื่องความมุ่งมั่น ความรับผิดชอบ และการมีวินัยเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดด้วย ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และอย่าลืมว่าความพยายามของคุณจะส่งผลดีในระยะยาวเดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณก็เป็นได้ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวมังกรที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นดาวศุกร์เข้ามาเสริมให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้น การสื่อสารระหว่างกันจะราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากกว่าที่ผ่านมา คุณจะรู้สึกว่าตนเองและคู่รักมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ทั้งทางกายและทางใจ อาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์ เช่นการท่องเที่ยวหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้วยกัน ซึ่งจะช่วยสร้างความทรงจำดีๆ และเพิ่มความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้งได้แต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะด้วยความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีขึ้น คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างราบรื่น คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ พยายามเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคู่รักมากขึ้น และแสดงความรักความห่วงใยอย่างสม่ำเสมอการให้เวลาคุณภาพแก่กันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวมังกรที่ยังโสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ ดาวพฤหัสบดีส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจมากขึ้น ทำให้มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจได้ง่ายขึ้น คุณอาจได้พบกับคนพิเศษ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นงานสัมมนากิจกรรมอาสาสมัคร หรือแม้แต่ในโลกออนไลน์การเปิดใจและกล้าที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ จะนำมาซึ่งโอกาสในความรักที่น่าตื่นเต้น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักในช่วงต้นเดือน เพราะอาจมีความรู้สึกสับสน หรือตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ให้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆ ในช่วงปลายเดือนคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายๆกัน ซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในอนาคต คำแนะนำสำหรับคนโสด เปิดใจให้กว้างและกล้าที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาอย่าด่วน ตัดสินใจหรือรีบร้อนจนเกินไป คำแนะนำทั่วไปสำหรับชาวราศีมังกร 1. การงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือนำเสนอไอเดียสร้างสรรค์ ในที่ทำงานคุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาแต่ควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย 2. การเงิน ดวงการเงินค่อนข้างดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือการลงทุนแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะการซื้อของฟุ่มเฟือย 3. สุขภาพ ควรใส่ใจดูแลสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการพักผ่อน และการจัดการความเครียดการออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยให้สุขภาพกายและใจดีขึ้น 4. การเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสอบความมุ่งมั่น และความพยายามของคุณจะส่งผลให้ได้รับผลลัพธ์ที่น่าพอใจ 5. การเดินทาง มีโอกาสได้เดินทางในช่วงปลายเดือนอาจเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือพักผ่อน ซึ่งจะนำมาซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆ และความสุข โดยสรุปเดือนนี้เป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร ทั้งในด้านความรักการงานและชีวิตส่วนตัวการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำพาความสำเร็จและความสุขมาสู่ชีวิตของคุณอย่าลืมใช้สัญชาตญาณและความรอบคอบที่เป็นจุดเด่นของชาวมังกรในการตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆและพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ด้วยทัศนคติที่ดีและความมุ่งมั่นคุณจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน